อีกประเด็นหนึ่งครับ ที่มีส่วนทำให้คนไทยหรือว่า ไม่คิดบวกหรือว่าคิด สร้างสรรค์หรือคิดนะครับปากแกะดำก็คือกลัวความผิดพลาดผิดหวังนะครับ เรามักไม่ชอบความผิดพลาดและไม่ต้องการเผชิญหน้าความล้มเหลว เมื่อ เราพบกับความล้มเหลวก็จะทำให้หมดกำลังใจมากกว่าปลุกใจสู้ต่อนะครับ แม้เราจะเคยได้ยินคำว่าผิดเป็นครูแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบครูคนนี้ คือไม่ชอบความผิดหวังและความล้มเหลวถึงแม้โบราณจะเคยบอกว่าผิดเป็นครู ตรงข้ามกับสังคมอเมริกันใช่ไหม สังคมอเมริกันนี่ผมคิดว่าเขาชอบความท้าทาย เขาไม่ค่อยความกลัวความผิดหวังสองคนนี้คือพี่น้องตระกูลไล นะครับเป็นคนคิดค้น เครื่องบิน เครื่องบินลำแรกของโลกนะครับผิดหวังล้มเหลวโดนคนด่าแทบเป็นแทบตายบอกว่าทำไม่ได้หรอกนะครับทำไม่ได้หรอก คนเราจะไป ขึ้นบนฟ้าได้อย่างไรนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับโดนตำหนิโดนว่าทดลองแล้วทดลองอีกล้มเหลวเป็นพันๆครั้ง แต่ ไม่เคยท้อ เครื่องบินลำแรกเกิดขึ้น นี่คือสังคม ของอเมริกัน นะครับ แม้แต่ผู้พันเซนเดอร์ที่เราไป กิน เค เอฟ ซี นะประวัติศาสตร์ผู้พันเซนเดอร์เนี่ย ตั้งแต่ทำงานจนเกษียณอายุเนี่ยไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จล้มเหลวมาตลอดนะเปลี่ยนงานบ่อยนะครับทำนั่นทำนี่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันจนอะไรนะภรรยาต้องเลิก ขอไปย้ายไปอยู่อีกที่นึงไม่ขออยู่ร่วมด้วยนะเพราะเป็นคนล้มเหลวมาตลอดชีวิตจนกระทั่งเกษียณอายุนะครับเป็น ทหารเรือเกษียณอายุไม่รู้ทำอะไรนะ ก็เลยคิดนะครับ เราทำอะไรในชีวิตเนี่ยที่ที่มันโดนแล้วมันมันมันถูกใจ และเป็นของที่เราชอบที่สุดแล้วก็ มีคนชมเราว่าคิดถึงอะไรไก่สูตรไก่ทอด เค เอฟ ซี ผู้พันจะได้ทำขายที่หน้าบ้านตัวเองนะครับขายแล้วขายอีกจนในที่สุดมีความคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะขายสูตรไก่ได้ ให้กับนักธุรกิจนะครับ ผู้พันจะได้ เดินขายสูตรไก่ทอดให้กับคนที่หนึ่งไม่ซื้อ คนที่สองไม่ซื้อผิดหวัง คนที่สามไม่ซื้อ คนที่สี่ไม่ซื้อ คนที่สิบไม่ซื้อ คนที่ร้อยไม่ซื้อ ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยเลิกนะเสนอสูตรไก่ ทอดเนี่ยให้ร้อยคนไม่มีใครซื้อปฏิเสธ เลิก แต่ผู้พันเซนเดอร์ไม่เลิกครับเสนอให้คนที่ร้อยไม่ซื้อคนที่พันนะ ไม่ซื้ออีก หนึ่งพันคนน่ะเดินเสนอสูตรไก่อ่ะหนึ่งพันคนน่ะโดนปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ say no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 พันคน ไม่ยอมเลิก พันหนึ่ง ไม่ซื้อคนที่พันสองไม่ซื้อคนที่พันสามไม่ซื้อคนที่พันสี่ไม่ซื้อคนที่พันห้าไม่ซื้อคนที่พันหกก็ไม่ซื้อ เลิกเลยครับ ไม่เลิกคนที่พันเจ็ดไม่ซื้อคนที่พันแปด เสนอไม่ซื้อโอ้ถ้าเป็นเราเราเลิกไหม เลิก แต่ผู้พันแซนเดอร์ไม่เลิกจนในที่สุด เสนอคนที่ พันเก้า หนึ่งพันกับเก้าคนถึงมีคนซื้อสูตรไก่ทอด เค เอฟ ซี แล้วทำให้ เค เอฟ ซี เนี่ยโด่งดังนะครับมีประวัติศาสตร์มี story ว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้นะ จนกระทั่งโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็มีเป็นชายทั่วโลกเนื่องจากนะผู้พันแซนเดอร์ไม่ ยอมแพ้กับการปฏิเสธถูกการปฏิเสธแล้วก็ผิดหวังและความล้มเหลวนะครับ แต่สังคมไทยเราทำได้ไหมไปขายสูตรไก่หนึ่งพันกับเก้าคน ถึงคนที่ร้อยเราก็เลิกนะครับนั่นคือสังคมไทยสังคมไทยจะ กลัวนะความล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธกลัวความผิดหวังนะครับนั่นคือสังคมไทย ที่ทำให้เราไม่กล้า ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะครับเพราะกลัวถูกปฏิเสธ อีกอันหนึ่งครับ เรายึดติดกับความรู้ความชำนาญของเรามากเกินไปนะครับเช่นอะไรเรามีความรู้ในด้านบัญชีเราก็จะเอาเชี่ยวชาญบัญชีเนี่ยเราไม่ยอมเรียนรู้ศาสตร์อื่นนะครับ เราจะเน้นการรู้ลึกแต่เราไม่รู้กว้างเราไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดความคิดเราก็จะอยู่ในศาสตร์เดิมเรียนบัญชีก็บัญชีบัญชีเราไม่ยอมเรียนศาสตร์อื่นเพิ่มเติมนะครับก็เลยทำให้ความคิดไม่เกิดสร้างสรรค์มันหมอหมอผ่าตัดสมองเนี่ยก็จะเรียนรู้แต่สมอง ไม่ยอมเรียนรู้ศาสตร์อื่นนะครับแต่ความจริงแล้ว การเป็นแกะดำหรือความคิดสร้างสรรค์ หรือการทำสิ่งไหนเนี่ยมันเกิดจากการผสมกันระหว่างศาสตร์ สองศาสตร์ขึ้นไป